โอเคครับ ตัวของ Dow Theory เนี่ยจริงๆ จริง ๆ ตัวของตัวนี้มันมันเป็นทฤษฎีนะครับ มันเป็นทฤษฎีดาวที่บ่งบอกถึงโครงสร้างของตลาด ซึ่งจริงๆมันจะมี ห้า หัวข้อหลัก แต่ผมจะขอเน้นที่การอ่านโครงสร้างตลาดแล้วกัน ตามที่ทุกคนเห็นแล้วก็เข้าใจกันเลยนะครับ ตัวของตลาดตรงเนี้ยมันจะมีโครงสร้างทั้งหมด สาม ตัว หนึ่ง ก็คือขาขึ้น สอง ขาลง แล้วก็ สาม คือออกข้างครับผม หรือก็คือเป็น sideway นี่ เป็น sideway ครับ แล้วพอมันเป็น พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ เรามาดูกันว่าแต่ละตัวมันวิ่งยังไง หนึ่ง มาดูขาขึ้นก่อน ลักษณะขาขึ้นน่ะ ทุกคนจะเห็นกราฟแบบนี้ ปึ๊บ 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 <coughs> พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บ ให้เราดูเลยว่าเป็นขาขึ้น จุดสังเกตง่ายๆครับ ให้เราดูว่าตัวของ ไฮข้างบน ก็คือจุดที่เป็นจุดสูงสุดของกราฟในแต่ละช่วงเนี่ย มีการวิ่งสูงสุด ถ้าเราเห็นกล่องแบบนี้ เรายังไม่รู้ว่าเป็นเทรนอะไร แต่ถ้าเกิดมันย่อลงมา เห็นเป็น low ตรงนี้ แล้วถ้า low ตรงนี้ครับ มันไม่ต่ำกว่าตัวของ ตัวของ high ก่อนหน้า ที่มันเคยผ่านมา หรือ low ตรงเนี้ยมันต่ำกว่าตัวของ high ก่อนหน้าที่ผ่านมา ตรงนี้ผมให้ตรงเนี้ยเราจะเรียกว่าตัวของ higher low หรือที่เขาเขียนว่า เอช แอล ส่วนตรงนี้ถ้าเกิดราคาจาก higher low ทำขึ้นไปแล้วเนี่ย รึบแล้วทะลุตัวของ high ปัจจุบันออกไปที่กราฟกำลังเจออยู่ตอนนี้ ทะลุ high ปัจจุบันไปครับ แล้วดันขึ้นไป แล้วมีอยู่จังหวะหนึ่งที่เขาขึ้นไปแล้วเขาวิ่งกลับตัวลงมา ขึ้นไปถึงสักจุดหนึ่งแล้ว แล้วเป็นการทำจุดจุดสูงสุดใหม่ แล้ววิ่งกลับตัวลงมา ตรงนี้ครับเราจะมองว่าเป็นในส่วนของ higher high และมันจะลูปอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ราคาเป็น higher high เช็คเงื่อนไข ย่อลงมา แล้วตรงนี้เริ่มกลับตัว เช็คเงื่อนไขข้อที่หนึ่ง โลตรงนี้ครับ ต่ำกว่า higher high ก่อนหน้าหรือเปล่า แล้วก็สองครับ โลตรงนี้สูงกว่า high ที่เคยทะลุมาหรือเปล่า ถ้าใช่ มองได้เลยว่าเป็นตรงนี้เป็น higher low แล้วก็ลูปไปเรื่อยๆครับ higher low higher high วนไปวนไป วนไปเรื่อยๆ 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 อย่างนี้เราจะเรียกว่าเทรนขาขึ้น ต่อไปเป็นเทรนขาลง เราก็แค่เอาตรงนี้มากลับด้านกัน ตรงนี้วิ่งขึ้นเป็น step ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็จะลงเป็น step เหมือนกัน <coughs> แบบนี้ แล้ววิธีการดูง่ายๆ หลักของเทรนขาลงก็คือตัวของ low ครับ เขาต้องทำจุดต่ำสุดใหม่เสมอไปเรื่อยๆ โดยวิธีการเช็คเนี่ยว่าตรงนี้เป็นจุดต่ำสุดใหม่หรือเปล่า ให้เราดูอย่างนี้ ตรงนี้เป็น low มา สมมุติปุ๊บ ตรงนี้เด้งขึ้นไป แล้วมันลงมา ให้เราเช็คเงื่อนไข ถ้าตรงนี้มีการทะลุตัวของ low ก่อนหน้าที่มันเคยสร้างขึ้นมา แล้วตรงนี้มันทะลุแล้วมันต่ำลงมาครับ แล้วเกิดการกลับตัวเกิดขึ้นใน low ใหม่ เราจะเรียกตรงนี้ว่า lower low ดูแค่นี้พอ เนี่ยครับ low ทะลุต่ำมากว่า low ก่อนหน้าที่เกิดขึ้น เราจะเรียกตรงนี้ว่า lower low <coughs> ต่อไป ถ้ามันวิ่งมาตรงนี้ แล้วมันอาจจะทะลุตัวของ lower low ตรงนี้ไป แต่มันไม่ทะลุ lower high เอ้ย มันไม่ทะลุตัวของ high ข้างบน แล้วย่อลงมา ปรับตัวลงมา ตรงนี้นะครับ เราจะเรียกจุดว่า lower high หรือเป็น low ที่สูงกว่า low ที่สูงกว่า low ล่าสุด แต่ไม่ไม่สูงกว่า low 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 สูงสุดก่อนหน้าที่ผ่านมา เราจะดูสองแบบ หนึ่ง เนี่ย ถ้าสรุปง่ายๆคือ หนึ่ง ครับ ไม่ ไม่ ไม่สูงกว่า ตัวของ high high lower high ก่อนหน้า แล้วก็ สอง คือ สูงกว่า lower low ก่อนหน้า แล้วก็มาแบบนี้วนไปเรื่อยๆ วนไปเรื่อยๆ เป็น lower low lower high lower low แล้วก็ lower high วนไปเรื่อยๆ ส่วน sideway ครับ ก็คอนเซปต์ง่ายๆ อันนี้ดูง่ายๆเลย ถ้าตัวของ low และก็ high มีบริเวณการวิ่งที่เท่าๆกัน แบบนี้ คือต่อให้มันจะฉลับอย่างนี้ ฉลับมาอย่างนี้ หรือฉลับมาอย่างนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราเช็คดูแล้วครับ low และ high ในชุดบริเวณนี้มีการวิ่งเท่าๆกัน ให้เรามองได้เลยว่าเป็นเทรนออกข้างหรือเป็น sideway เพราะกราฟไม่ได้ทำ high สูงสุด และก็ไม่ได้ทำ low สูงสุด เหมือนตรงนี้ และตรงนี้ เราจะมองแบบนี้แบบนี้เลย คอนเซปต์คร่าวๆประมาณนี้ ทุกคนพอจะเข้าใจไหม แต่เดี๋ยวเนี่ยผมจะมีวิธีจำอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่มือใหม่แล้วอาจจะฟังตรงนี้แล้วอาจจะงงๆ ผมจะให้เทคนิคแบบขั้นบันได เทคนิคตรงนี้เป็นเทคนิคที่ผมแบบลองลองใช้ขึ้นมาเองกับตัวเองแล้วดูเฮ้ยมันใช้ได้ผล แล้วมันดูง่ายด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ โอเค ผมจะทำแบบนี้ก่อนนะ ผมจะวาดขั้นบันไดขึ้นมา ขั้นบันได อุ๊ย วาดไม่สวยเลย <laughs> เอาว่าเป็นขั้นบันไดแล้วกันนะ แบบนี้ อ่า แล้วก็ อุ๊ย ใหญ่ไปไหม ผมขอเชื่อมเลยแล้วกันนะ แบบนี้ นี่คือเทคนิคการจำแบบขั้นบันไดที่ผมใช้เป็นส่วนตัวตั้งแต่ผมเริ่มเทรดมาเลย นะ คุณนพเข้าใจ คุณทูน่าเข้าใจ นะครับ นี่คือเทคนิคขั้นบันไดที่ผมใช้ในการจำเรื่องของ Dow Theory มาแล้วมันได้ผลกับผมจริงๆ ผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับทุกๆคน เทรนมีอะไรนะครับ เทรนขาขึ้น ไซด์เวย์ แล้วก็ลงใช่ไหม เราจำง่ายๆเลย ถ้าเกิดเราดูไม่ออกว่า กราฟเนี่ย มันเป็นเทรนขาขึ้นหรือเป็นเทรนขาลง เวลาเราเดินขึ้นบันไดครับ อ่ะ สมมตินี่เท้าผมนะ กลมๆ <laughs> เว้ย ข้างเดียวพอดีกว่า <laughs> เดี๋ยวดูยาก สมมตินี่เท้าผมนะ เวลาผมจะเดินขึ้นใช่ไหม เพื่อให้ตัวเองไปจุดสูงสุดใหม่เนี่ย ในการขึ้นบันได ผมจะก้าว ก้าวขาขึ้นใช่ไหมครับทุกคน แล้วพอเวลาขามันยกขาขึ้นเนี่ย มันก็จะมีจังหวะที่ขาเนี่ย จะมีการลงมาเพื่อเหยียบขั้นบันได แล้วพอเหยียบขั้นบันไดเสร็จปุ๊บ เท้าผมก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้ และตอนนี้ผมก็จะเดินขึ้น ผมก็จะยกเท้าขึ้นและเท้าก็จะขึ้นไปตรงนี้ และมันก็ต้องเหนือขั้นบันไดที่ผมเคยผ่านมา หรือต้องสูงกว่าจุดสูงสุดที่ผมเคยยกขาขึ้นมา เพราะตัวเราอยู่สูงขึ้น แล้วพอมาจุดหนึ่งผมก็เหยียบย่ำลงมา ลงมาตรงนี้ที่เดิม แล้วก็เหยียบขึ้นไปอีก แล้วก็สูงก็ต้องสูงกว่าจุดที่ผมเนี่ยได้มีการยกขาขึ้นมาอีก และสุดท้ายผมก็มาอยู่ที่จุดตรงนี้ นี่ ทุกคนเห็นอะไรไหม ขั้นบันไดขาขึ้น นี่ ผมจะเปรียบเทียบอย่างนี้เลย ตรงจุดโลของเราก็คือจุดที่เราเหยียบตรงที่ขั้นบันได ส่วนตรงจุดไฮของเราครับ คือจุดที่เรามีการยกเท้าขึ้น และจุดโลใหม่ก็คือจุดที่เราเยี่ยม อ่า เหยียบเท้าลงในขั้นบันไดต่อไป ก็จะเห็นว่ามันจะสูงกว่าจุดโลที่เราเคยผ่านมา และต่ำกว่าจุดไฮที่เรายกขาขึ้นไป หลังจากนั้นเราจะขึ้นไปขั้นต่อไปอีกเพื่อให้ตัวเราเนี่ยขึ้นไปสูงขึ้น เราก็ต้องยกเท้าครับ ให้สูงกว่าจุดไฮที่เราเคยยกเท้าขึ้นมา เพื่อให้ไปถึงอีกขั้นหนึ่ง แล้วเราก็เหยียบเท้าลงมา แล้วเราก็ขึ้นไป วนมาอย่างนี้ ส่วน sideway ง่ายๆง่ายๆครับ สมมุติว่าเราจะขึ้นมาถึงสุดๆแล้ว เราอยากจะเดินลง ในการเปลี่ยนขั้นบันไดเนี่ย เขาก็ต้องมีจุดกึ่งกลางที่มันจะปรับ ปรับระดับให้แบบ เฮ้ย เปลี่ยนจากขึ้นนะ เขาต้องเดินมาสักพักก่อน แล้วค่อยลง ถ้าทุกคนเคยขึ้นบันไดจะเห็นตรงนี้ดี อาจจะเป็นวนบ้าง หรือจะเป็นบล็อกสี่เหลี่ยมบ้าง ที่ให้เราเดินเดินเดินเช็คอะไรต่างๆ แล้วก็ค่อยลงต่อ แบบนี้ เราก็จะยกขา แล้วก็เดิน ยกขาขึ้น แล้วก็เดินไป ยกขาขึ้น แล้วก็เดินไป ตรงนี้คือ sideway เพราะว่าอะไรครับ เรายกขาเท่าๆกัน ขาเราก็ลงที่เดิม ยกขาก็ยกเท่าเดิม ลงก็ลงที่เดิม ยกก็ยกเท่าเดิม ลงก็ลงที่เดิม นี่ ผมก็เลยให้มองเป็น sideway ส่วนต่อไป เฮ้ย เราดูตรงนี้เสร็จแล้ว อยากจะ อยากจะลง อยากจะลงจากตรงนี้ละ เราก็ยกขาขึ้นไปครับ แล้วก็ย่ำเท้าลงมาต่ำกว่าจุดที่เราเคยอยู่ เพื่อเหยียบขั้นบันไดที่ต่ำกว่า เท้าเราอยู่นี้ จากนั้นเนี่ยเราก็ยกขาขึ้น ซึ่งเป็นไปได้อยู่แล้วว่าเราคงไม่ยกขาขึ้นสูงกว่าตรงนี้ เพราะถ้ายกขาขึ้นสูงกว่าโซนนี้ เราอาจจะล้มได้ จากนั้นเราก็ย่ำเท้าลงมา ลงมาตรงนี้ มาอยู่ที่จุดต่ำกว่า จากนั้นเราจะลงต่อ เราก็ยกเท้าขึ้นอีก แล้วเราก็ลงมาขั้นที่ต่ำกว่า ทุกคนเห็นอะไรไหม นี่คือ lower high นี่คือ lower low นี่ พอผมเปรียบเทียบอย่างนี้เนี่ย ทุกคนเห็นภาพได้ชัดขึ้นไหมครับ อ่า เห็นภาพได้ชัดขึ้นไหมว่า Dow Theory เนี่ย ถ้าเราเปรียบเทียบเนี่ย มันก็เหมือนกับเราเดินขึ้นเดินลงบันได พอเรายกเท้าขึ้น เราก็ต้องมีการเอาเท้าลง ยกเท้าขึ้นมีการเอาเท้าลง ถ้าเราเดินลงขั้นบันไดก็ต้องยกเท้าขึ้น แล้วก็ต้องลงต่ำกว่าจุดที่เราเคยอยู่ ยกขึ้นมาเพื่อเตรียมตัวก้าวลงไปต่อ พอจะเห็นภาพไหมครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าสิ่งที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เนี่ย เรามาใช้จริงยังไง ตอนแรกเรามาดูเทรนขาขึ้นกันก่อน ปึ๊บ นี่ ในภาพจริงคือเราจะเห็นว่าจะมีโซนอย่างนี้อยู่ วิธีสังเกตอย่างแรกครับ ดู low ก่อนเลย ถ้า low ตรงนี้เขายกสูงขึ้นเรื่อยๆ ให้เราดูได้เลยว่าตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้น และถ้า high สูงกว่า high ก่อนหน้า ก็คือเป็น higher high เป็น higher low ตรงนี้ ก็เรา confirm ได้เลยว่าตรงนี้เป็นชุดในของเทรนขาขึ้นแล้วเรียบร้อย เหมือนเดิมครับ เช็คตรงนี้ เช็คเงื่อนไข กราฟตรงนี้ทะลุแล้วหรือยัง ถ้าเกิดทะลุแล้ว และมีการกลับตัว ย้ำนะครับ การเกิด higher high และ higher low จะเกิดขึ้นต่อเมื่อเราเห็นจุดกลับตัวเท่านั้น ไม่ใช่ว่าขึ้นไปสูงปุ๊บ เราเห็นแล้วว่าเป็น higher high หรือ higher low เลย ไม่ใช่ อย่างนั้นอย่าอย่าดูอย่างนั้นครับ เพราะไม่งั้นเราจะโดนหลอกได้เยอะ วิธีการดูง่ายๆครับ ขึ้นมาตรงนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดแล้ว แต่ถ้าเทรดหน้างานจริงอ่ะ เราก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็นเทรนขาขึ้นหรือขาลง เพราะเราไม่เห็นทางขวา สิ่งที่เราต้องทำรอให้กราฟกลับตัวครับ เช่นประมาณนี้ กลับตัวแค่แท่งเดียว ต้องปิดแท่งด้วยนะ รอเขาปิดแท่ง ปิดแค่แท่งเดียว เราจะถือว่าตรงนี้เป็น higher high แล้ว แล้วก็ย่อลงมาครับ เช็คเงื่อนไข โอ้โห ไกลโพ้นอย่างนี้ ยังไงก็เป็น higher low แน่นอน นี่ตรงนี้กลับตัวครับ กลับตัวแล้วก็วิ่งขึ้นไป เรามองเป็น higher low ได้เลย แล้วก็วิ่งขึ้นไป ตรงนี้เป็น higher high นี่วิธีการดูโครงสร้างง่ายๆ แบบไม่โดนตลาดหลอก คือเน้นดูจุด confirm หรือดูจุดที่เขายืนยันจริงๆครับว่าเขาเป็นเทรนขาขึ้น หรือเป็นเทรนขาลง โดยการดูจุดกลับตัว โอเค แล้วตอนนี้ พอมาอย่างนี้ปุ๊บ เราเห็นว่าวิ่งมาอย่างนี้ ลงมาปึ้ง ตามหลักแล้วถ้าจะเป็นเทรนขาขึ้นต่อ ต้องเป็นยังไงครับ ต้องเบรกชุดนี้ออกไป ต้องเบรกตรง สามสี่สามศูนย์ ต้องเบรกตรง สามสี่สามศูนย์ ตรงนี้ครับ ถึงจะเป็นขาขึ้นต่อและเป็น higher high ที่บริเวณนี้ แต่ชุดนี้สิ่งที่เกิดขึ้น เขาทะลุลงมา แล้วตามเงื่อนไขที่ผมบอกคืออะไรครับ higher low ที่ดีต้องเป็น higher low ที่ต่ำกว่า higher high ก่อนหน้า ตรงนี้ตรงเงื่อนไขเช็คถูก แต่เงื่อนไขที่สอง higher low ก็ต้องสูงกว่า high ที่เคยเบรกมาด้วย แต่ชุดนี้ higher low ครับ เขาต่ำกว่า high ที่เคยเบรกมา แสดงว่า <coughs> แสดงว่าในชุดนี้เราจะเห็นแล้วว่า สัญญาณการเปลี่ยนหน้าเทรนเริ่มมา นี่ สัญญาณการเปลี่ยนหน้าเทรนเริ่มมาครับ แล้วพอเราเห็นตรงนี้ ผมจะย่อลงไป time frame ที่เล็กลงมา เรามาดู เอ็ม สามสิบ และอันนี้ผมให้ข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ทุกๆครั้งครับ ที่ราคาวิ่งเป็นเทรน หรือมีการเริ่มเปลี่ยนเทรนเนี่ย เขาจะวิ่งเป็น sideway เสมอ เพื่ออะไร เพื่อสะสมแรง และตรงนี้มาเปลี่ยนหน้าเทรนปุ๊บ ตรงกรอบนี้ครับ เขาจะวิ่งเป็น sideway อ่ะ ทุกคนเห็นไหม high เท่ากัน high เท่าๆกัน low เท่าๆกัน แต่ตรงนี้อาจจะเห็นไม่ชัด ต้องไปดูในภาพเล็กกว่านี้ ตรงนี้มา ก็จะเด้งขึ้นไป ตรงนี้เรายังไม่รู้ว่าเป็น higher high หรือ higher low หรือเป็น lower low หรือ lower high เพราะว่ามันยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขทั้งสองฝั่ง นะทุกคนพอเห็นภาพไหม เพราะมันเพิ่งเสียโครงสร้างขาขึ้นมา มันยังไม่ได้เข้าแก็บของโครงสร้างทั้งสองฝั่ง ผมก็เลยยึดว่าตรงนี้เป็น sideway ไว้ก่อน แต่สิ่งที่มาช่วยยืนยันว่าตรงนี้กลายเป็นเทรนขาลงแล้ว คือตรงนี้เลยครับ เพราะอะไร มันเบรกชุดนี้ออกมา แล้วมากลับตัวตรงไหน ตรงนี้เป็น lower low เช็คเงื่อนไขว่าเป็นเทรนขาลงหรือเปล่า ต่ำกว่า low ก่อนหน้าที่เคยทำมา ใช่ แค่นี้ดูแค่นี้ก็พอ ได้เลย และตรงนี้ก็เด้งขึ้นไป เช็คครับ lower low อยู่นี้ ตรงนี้สูงกว่า lower high ก่อนหน้า ไอ้ low lower low ก่อนหน้า ใช่เลย และต่ำกว่า lower low ก่อนหน้าที่เคยผ่านมา ก็ใช่อีก แสดงว่าตรงนี้ก็เป็น lower high จากนั้นเราก็เช็คตรงนี้ ปุ๊บ อ่ะ โอเค ทะลุ ปึ๊บมาตรงนี้ ตรงนี้เริ่มกลับตัว mark up เช็คเงื่อนไข ต่ำกว่า lower low โอเค ใช่เลย lower low ใหม่ ประมาณนี้ <coughs> ประมาณนี้เลยครับ และถามว่า sideway มันอยู่ตรงไหนล่ะ ก็อยู่ตอนที่ช่วงมันทำตัวของ lower low เสร็จแล้ว หรือ higher high เสร็จแล้วนั่นเอง นี่ ดูนะ ทุกคนเห็นไหม low เท่าๆกัน high เท่าๆกัน ตรงนี้เป็นกรอบ วิ่งเป็นเทรนมา พักตัว วิ่งต่อ ชุดนี้พักตัว นี่ low และ high เท่าๆกัน ตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็น sideway up แล้วก็ตรงนี้ครับ ลงมาเป็นเทรนอีก ตรงนี้พักตัวเล็กน้อย เป็นกรอบเห็นไหม แล้วก็ลงมาอีก แล้วก็ตรงนี้ดันขึ้นไป โครงสร้างผิด ย่อมา ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ และต่ำกว่า high ตรงนี้ อาจจะเป็น higher low แต่จริงๆยังไม่ใช่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้ครับ เรายังไม่รู้ตัวของ higher high มันเลยยังไม่ครบเงื่อนไขว่าเป็นเทรนขาขึ้น อ้าว แล้วตรงนี้ไม่ใช่เหรอน้อง เพราะว่าตรงนี้มันก็เป็น high นะที่สูงกว่า high ก่อนหน้า แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ใช่ครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือมันวิ่งเป็นเทรนขาลงมา lower low ตรงนี้ lower high แล้วอยู่ๆตรงนี้มันเปลี่ยนขึ้นมาปุ๊บ อ้าว มันเบรกขึ้นมาเสียงโครงสร้าง เช็คเงื่อนไข lower low ตรงนี้อาจจะเช็คเงื่อนไข high lower high lower high ตรงนี้ครับ ตรงนี้เราจะมองเป็น lower high แต่พอมาดูตรงนี้ เรามองว่าอาจจะเป็น lower low เฮ้ย higher low เราเช็คเงื่อนไขตรงนี้ถูก เพราะสูงกว่า low ก่อนหน้า แต่ตรงนี้ครับ เรามาเช็คแล้ว เฮ้ย มันยังไม่ใช่นี้นะ มันยังไม่ใช่ตัวของ higher high เพราะเราหา high ก่อนหน้าไม่เจอไง อ่า ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้มันเป็น lower low ไม่ใช่ lower high เอ้ย ไม่ใช่ higher high แต่มันคือ lower low เราเลยยังไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นอะไร เราจะตีกรอบตรงนี้ไว้ก่อนเลยว่าเป็น sideway แล้วพอมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วเบรกตรงของ lower high ขึ้นไป แล้วเขามีการกลับตัวที่บริเวณนี้ เราถึงจะ confirm ว่าตรงนี้เป็น higher high และตรงนี้คือ higher low จริงๆ อันนี้คือเทคนิคการดูของผมเลยนะ เวลาผมใช้หาโครงสร้างตลาด หรือว่าใช้หาของการเปลี่ยนโครงสร้างตลาดว่าตัวนี้เป็นเทรนขาลง หรือเทรนขาขึ้น หรือเป็น sideway ผมจะมองอย่างนี้เสมอ เนี่ยครับ แล้วถามว่า เฮ้ย เราดูผ่านๆตรงนี้เป็นเทรนอะไร ง่ายๆเลย ถ้าเราดูไม่ชัดครับ เปลี่ยน time frame ตรงนี้ผมดูไม่ชัดเลยนะ เฮ้ย ขาลงหรือเปล่า หรือ sideway หรือ sideway down ผมก็เปลี่ยน time frame ขึ้นไป นี่ เราเช็คเงื่อนไขเหมือนเดิม ตรงนี้สวิงย่อยเป็น lower low lower low lower high lower low และตรงนี้เป็น lower high เดี๋ยวผมจะนับแค่สวิงหลักแล้วกัน lower low lower high ปึ๊บปึ๊บอ่ะ เริ่มมาแต่ตรงนี้ ก็แสดงว่าชุดนี้ครับ เป็นเทรนขาลง และตรงนี้เปลี่ยนโครงสร้าง เหมือนเดิม เช็คเงื่อนไขเหมือนเดิม หาจากตรงนี้ ตรงนี้อาจจะเป็นเทรนขาลงในภาพเล็ก อ่าทุกคนเห็นไหมมันจะย่อมันจะย่อ แต่พอเราดูในหนึ่งชั่วโมง เราเห็นว่าตรงนี้เสียโครงสร้างแล้วเรียบร้อย ฉะนั้นตรงนี้เราจะมองเป็น lower low ตรงนี้ผมจะมองเป็น E E H ย่อมาจาก equal high equal high เนี่ยก็คือ high เท่าๆกับ high ก่อนหน้า ผมจะมองเป็นกรอบสะสมแรง sideway ชุดนี้ แล้วรอให้ตรงนี้เบรกไปก่อน แล้วก็จะมองว่าตรงนี้เป็น higher high ส่วนตรงนี้ก็เป็น higher low ปึ๊บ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 ขึ้นไป นี่ แล้วตรงนี้เป็นอะไรครับ เราลองเราลองเช็คดูนะ ว่าเป็นอะไร จากภาพใหญ่ เราตีอย่างนี้ ลองดูในกรอบปึ๊บปึ๊บอ่ะราคา High และ Low วิ่งเท่าๆกัน ตรงนี้ตัดตรงนี้มา คือกรอบ sideway ครับ แต่เป็น sideway แบบพิเศษที่เราจะเรียกว่า sideway up ถามว่าทำไมผมถึงตีแค่นี้ เพราะตรงนี้เขาเบรกขึ้นไปครับ เขาเบรกขึ้นไปแรงมาก ทุกคนสังเกตดูนะ ตรงนี้จะเท่าๆกัน เห็นไหม อันเนี้ยเหมือนจะเหนือกว่านี้ แต่ก็เท่าๆกัน อันนี้จะเหนือกว่านี้อยู่ แต่ก็เท่าๆกัน ไม่มีจุดลงนี่ ผมก็เลยย่อ time frame ไปดูครับ นี่ ผมเลยย่อ time frame ไปดู ดูตรงไหน สิบห้า นาทีถึง ห้า นาที ผม ผมดูที่ สิบห้า นาที ผมเห็นอะไร โอ้ย กดผิด <laughs> ผมเห็นอะไร ผมเห็น higher high แล้ว เพราะว่าอะไรครับ ตรงนี้มีสัญญาณการกลับตัวเป็นแท่งแดงเกิดขึ้น ซึ่งผมบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดมีแท่งกลับตัวแค่แท่งใดแท่งหนึ่ง เราก็ถือว่าตรงนั้นจะเป็นจุด high ใหม่แล้วก็คือ higher high ผมเลยให้เพื่อนๆ ทุกคนเนี่ยรอ sell กันที่ หนึ่งสามสี่สี่เก้า จนถึง ห้าสิบ แล้วเก็บ ที พี ที่ตรงนี้ครับ ที่สาม ที่สี่สอง เมื่อกี้ เพราะอะไร ย่อไปดูภาพที่เล็กลงมาอีก นี่คือ หนึ่ง นาที เราเห็นอะไรครับ หนึ่งในหนึ่ง ในหนึ่งนาที เราเห็น higher low ตรงนี้เราเห็น higher high ลงมา ตรงนี้ เป็นแนวรับ อ่ะ ตรงนี้อาจจะ advance นิดนึง ผมเห็นอะไรตรงนี้ ทุกคนลองดูดีๆนะ ผมเห็นอะไร ที่ผมอะมองว่าเป็นเทรนขาขึ้นแล้วก็เป็นการย่อนะ แต่ทำไมผมถึงกล้าให้ ที พี ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ที่มองว่า เฮ้ย อาจจะเป็นจุดที่เป็นสูงกว่า higher low ไหม เป็น low อ่า higher low ก่อนหน้าหรือเปล่า ทุกคนลองดูดีๆนะ ผมกำลังทำอะไรอยู่ นี่ เห็นกรอบไหม high วิ่งเท่าๆกัน เอ้ย ผิด low วิ่งเท่าๆกัน high วิ่งเท่าๆกัน ผมมองว่าเป็น sideway ขนาดเล็ก นะครับ ผมมองว่าเป็น sideway ขนาดเล็ก ผมก็เลย ให้ ที พี ตรงนี้ เพราะมองว่าเป็นแนวที่เขามีโอกาสลงมาถึงเป็นกรอบ นี่ถือว่าอธิบาย trade setup ที่ผมให้ sell เมื่อกี้มาในตัวด้วย โดยตรงเนี้ยผมใช้หลักการตัวของ Dow Theory ล้วนๆ ทีนี้ทุกคนพอจะเห็นภาพไหมครับว่าจริงๆ Dow Theory เนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์หรือว่าเราใช้ตรงเนี้ยถ้าเราใช้ถูกวิธีและถูกจังหวะจริงๆเนี่ย มันจะสามารถทำให้เราทำกำไรได้ง่ายๆเลย แล้วก็ให้เราเห็นภาพอะไรได้ชัดมากขึ้นด้วยในการเทรดต่างๆ